อีหลาน้อย สบายดีอีหลาน้อย ว้า อื้อติลูก ว้าย วาสนาน้อย นี่บ่ลูกบ่ วาสนาน้อย ถ้าอาบน้ำอุ่นบ่ลูกบ่ ฮะ อีหล่าถ้าอาบน้ำอุ่นบ่ ฮะ เออ ว้าย หลานข่อยถ้าอาบน้ำอุ่นนะนี่ บ่ลูกบ่ พอดีเพิ่นแล้วพอดี บ่ลูกบ่ ว้าย อ่ะ เอาบ่ เอาบ่ ฮะ เอาบ่นี่ เอาบ่ มันชื่ออีหยังนี่ลูก โอ้ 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 กริ๊ว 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 ใช่ มา คานมา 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 โอ้ อาจุย ว้าย บ่ได้น้ำอุ่นเนาะ เปิดน้ำเย็นเนาะ มันก็เย็นแหละเนาะลูกเนาะ ดิ้ง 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 อ้าย อันนี้เอ้ย โอ้ ได้เงินมาแทนได้พานี่ ก็ยืมเงินได้พา 15,000 ซื้อของกินเนาะลูก เออ ติ เบิ่ง ไปพาได้อะไรมากินนี่
ลาบหมูอะ
จัก ไปซื้อของในซอย เออ ติลูก นี่คืออะไร
ลาบสาวทอด
โอ้ ถ้าทอดขนาดนี้แล้วใครจะกินได้เนี่ย <laughs> บ่มีพากินกับบ่ ลูกข่อย เพิ่นเมื่อยแล้วบ่จักนะ เอาเพิ่นนอนหงายนะ เอาเพิ่นนอนหงายนะ กินข้าวกินซอกก่อนเด้อ บ่มีหยังกินหลายดอก มีส่ำนี้แหละ ข่อยก็นึ่งข้าวอยู่ฮะ
เหลือเพิ่มเบิดก็
อ้าย สี่คนจังหวัดอะ ไอ้สี่คนจังหวัดกันนะ เจ็บกองไปเด้
ล้างผักกินกับก่อนเลย
หมักแตงนะ ไปค่ะ หายค่ะ
แม่
โอ้ โอ้ เต้นดองๆ คักแท้น่ะ
นั่งนอน
กินข้าว กินข้าว กินซอก
ก็เห็นได้ว่านี่เลย โอ้โห เดี๋ยวฝรั่งยังไม่ได้ทำ จะบ่เห็น เฮ้ย เฮ้ย
รับหมูนี่ก็ได้ ละ
คานมาเฮ้ย
ตอบอีกแล้ว
ปีนปึ๊บ
ปีนอีกแล้ว
พอปีนเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยว
หมดแล้ว
คานมานี่เฮ้ย
เอาเพิ่นหันหน้า
หันหน้าแม่พี่มา
แม่เพิ่นอ่ะ
ไป ไป แม่กินข้าวกันเด้อ แม่กินข้าวกันเด้อตู
แม่ดิลูก
ตูกินได้
เออเอาบ่ข้าวเหนียว
แม่กินข้าวก่อน
เออดิ เป็นปึ๊บ
มันต้องจำช่วง มันก็
บ่มีตัว แก้วน้ำเบย
ถ้าสีทอนสวยนะนี่
เป็นยัง มีผัวหลายคน
ว่าให้อย่าต้องเลยเนาะ
มันได้ผัวหลายคน คบจ้ำคบช้อน มีเมียอยู่กับคบช้อนมีผัวอยู่กับคบช้อน ครับ
ยายจะฆ่าโดนตาแล้ว แม่นบ่ล่ะ
ถาม โดยลูก
แม่น
ถ่ายลูก โอ้ยด้วย
เมื่อยแล้วบ่ อยากไปแล้ว
อยากบอก อยาก
ผัดเพื่อนนั้นไปอยู่ข้างนอกนะชอบเห็นไหลกันเต้นอยู่คนหนาว
อยากบอก
เอาบ่ จำแก้วแม่ตัวนี้บ่ เราซื้อมาให้ตัวนี้
แม่
บ่ให้เนาะ ชอบกินบ่หรือบ่
ผ้าตำ
มันก็ได้เดี๋ยวมื้อ
เหมือนอันนี้เหมือน ไปตลาด เหมือนที่ว่าห้องคิดไปกินมาเห็นดูคิดเห็นถั่วแก้วผ้าตำละ มาทอดหมูแต่ว่า <laughs> ก็กินเบ้อ
<laughs> เมื่อที่เปิดเครื่องซักผ้าลืมให้เป็น
ค่ะลืมอ่ะ
ปิดเครื่องไว้ ว่ายังเป็นเฮ็ดนั่นนะเพราะว่าปิดเครื่อง
อืม
ที่เปิดน้ำถิ่มเพราะ มันกาว
ฮะ
อืมยังบ่เป้าอยู่เฮา
เปิดน้ำในอ่างแล้ว กาวเกลือพอหยอดลงอ่ะ กินไม่ลูกเอ็นเนาะ หายว่ายำกระตุ้ยกระตุ้ยไปยัง ดูจวดๆไปยังฮะ
เอาใครอย่างนี้
ไปพี่นะ
เอาที่นอน
แล้วแม่ เบิกขายให้อุ้งอะ
ขายกับพุ้ย
เอาก็อมให้หน่อยค่ะ
หัวเถอะ อ้าวกินข้าวใหม่เอา เพียงไงจะได้ตึงเอา
<laughs>
เอาบ่จะได้ตึงเอา
ลูกคอแถวห้องกะเลย
มื้อนี้บ่เพิ่นกลับมา
นั่ง
เพิ่นสิใหญ่สิตึงเอาแล้วกินซะอาเอ้ยเรา บอกเห็นดอกอ่ะ
ไปเถอะ
สั่งมาแต่เช้าเลยแล้วไว้
ของเจ้าที่แต่
เรียบร้อยแล้ว
แนวก่อนของเฮาอีก
แล้วก่อน
แนวพูดแนวกับของเฮาอยู่
มาเช้านี้เราเข้าถึง สบายแบบ ไม่ต้องแบบมานั่งบอกไม่ต้องมาถามเขาอีก ก็สิล่าง
ต่างกับเฮาหูจักเลย
สบาย บริเวียดแล้วก็บริเวียดค่ะ มึงแค่
เฮาถามแล้วถามอีกคือเพิ่นสิคิดเงินว่ะ
คิดยาก
ค่าติดอันเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย200,000ค่าติดอันปั๊มก็200,000
ฝ่ามือเลย สอง ฝ่ามือ ถือว่าทุกเนาะ แต่เพราะอันนั้นนะ คือบ่มีหมด เขาก็บ่ได้ว่ามีเนาะ เรากินเอ็นบ่ อ๋อกินบ่ได้ อันนี้บ่ อันนี้ เลยเรียกปากแม่
ทำสื่อ
บ่เป็นตาอยากชอบมึงอ่ะ เดี๋ยวพาบ่ถอด
กิน กินกระดำเลยได้น้ำมันกระดำเลย
เป็นดำเนี่ยพี่
ไปแล้ว ยังงับยังงับ
คือนี่แล้วพอหลายๆนะ แล้วคือมาให้แม่พอ ยัง
ไม่เลยปะ ไม่นอนด้วยนะ
ฟัง
นึ่งไว้
จึม
ปิ่นปุ๊บเลย
จึม
จำมือนั่นนะ แม่เปิดโกงปั๊บลง กิ่งคล้ำลงไปมุนกระตุ้นพอดี
เดี๋ยวยกย้ายปะ
เอ๊บ มาเรียบร้อย เฮ้ยคนมันปีนได้เนาะ
ข้านไหนที่จะไปดูเก่า
ของก้นกระดอบกระดอบดิ
เหลือแล้ว
แต่บ่มีแห้ง ใส่เอา
ไปแล้ว
บ่มีแห้งบ่ติ
โอ้ แตกก็แตก
ใส่ตายแล้ว ว่าจะนาเฮ็ดแด
แล้ว
ห้องไงต้นคุยต้นไม้เผื่อเด็กน้อย
แบบยังไงต้นตีนทางแล้วเนี่ย
ก็ตีนทางพุ่นน่ะ เด็กน้อยต้นคุยต้นไม้
เนี่ยถามหาพักกับไม่ไปกินทุกคน
ถามไม่หรอก พอให้มัน
มาละมือ
พอให้มีในกระตุก
โดยลูกโดย
เพราะว่าเจ้าของมักเจ้าของกับพี่ ยังไปแพ็คบอก
อะไรฮะ
บนมักไปค่ะ ฮะ อีหล่าบ่ได้มักไปค่ะ ดี อาบน้ำบุญระวังเด้อ
จบแล้วก่อนอ่ะ
อืม
ใช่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  ไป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 เจ็บมือก่อน ไป มา ฮะ ห่อใช้ เออห่อส่งปลา ในตู้เฮ็ด
ยังบ่เป็น
ยังบ่เป็นใช่ไหม มันเป็นนะบ่
ชุบน้ำมันจนมันย่อยไปแซ่
จะจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจะจึง ให้ ฮะ
อุ้ยตายเกิดโทรศัพท์เจ้าของ ขอโทษ ขอโทษโทรศัพท์
แม่กินข้าวกันเด้อแป๊บนึงเด้อ กินข้าวให้ลูกกับแบบคร่าวๆ
จุ่ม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  จึงจะจึงดึงดึงเดอะดึงดึงจะจึงดึงดึงเดอะดึงดึงว้าว จะจึงดึงดึงเดอะดึงดึงเดอะดึงดึงดึงเดอะดึงดึงเดอะดึงดึง ใช่ลูกโอ้โอ้โอ้ โอ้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  เห็นไหมโอนะ ไอโอเอ้ย ไอโอปะไอโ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 อ ไอโอ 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 ไอโอไอโอ โอ้ยมาหาน้องบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะลูกพุ่นน่ะ อยากกินน้ำไม่จอยนี่โอ้บ่เป็นตะกินก็เนาะดำปี้ปี้อยู่ ไม่จอยแฮนดีหัวก่อนนะหัวก่อนนะเจ้า หูนะหูนะเห็นยัง ดี หูไอโอ โอ้โอ้โอ้ ฮู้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  ฮู้ พูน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 
ทอดเอ็นมา
ส่งลานข่อยคืออันยาวขางเดียวอันนี้พูนพูน
แซ่บ
ไปละ ไอโอสิกัดไปละ ฮะ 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 จะจึงดึงดึงดึงอ่ะเต้นเต้นผู้ไอ้ผ้าเอายังมาไอ้ผ้าเอายังมาน่ะ อุ้ย ไอ้ผ้าเอาทั้งขี้เหงื่อ ไอ้ผ้าเอาทั้งขี้เหงื่อบ่รู้บ่ หืม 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 หืมหืม แนมแนมแนมผ้า ให้ลูก เออ อันนั้นตัวพญาตินะ ตัวพญาติสีส่งนะ ห้องไอ้ผ้าด้วยห้องไอ้ผ้าดู ผ้าไอ้ผ้า
ใหญ่ซ่าเลย
แนมเนี่ยแนมนำจนชุด ใช้ไม่จอยนี่ ไม่จอยกินเอ็นนะหัวเราะหัวเราะแม่หัวเราะไม่จอย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
หัวเราะไม่จอยไม่จอยกินเอ็นดำนะ ได้ใช่ ได้ลูก ได้ จะตึงตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง ตึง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 บ่บ่ ตึง ดึง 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 ซื้อปิ้งตับให้ไอ้ทิพย์ ตึง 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 เบิ่งแม่จอยกินนี่ กินบ่ กินได้แม่จอยบ่ แม่จอยว่าแซ่บได้ว่ะ
เป็นน้ำมัน
ดึง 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 ก็กินได้นี่เลย แสนนึงก็ได้หลาย
มันเป็นพวกแบบเอ็นแล้วก็น่วงนะ
เป็นแห้งเนาะ แล้วเอามาตัดทอด จะตึงตึง จะตึงตึงตึง จะตึงตึง จะตึงตึงตึง จะตึงตึง จะตึงตึงตึง จะตึงตึง เฮ้ย อยากกินนำแม่จอยบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ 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 ปีนไปเอา ปีนไปเอา โอ้โห อ้าย ตูน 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 มาหาน้องบ่ตูน โอ้โห ตูนเอ้ย มาหาน้องบ่ตูนเอ้ย หาน้องวาสนาบ่ ใช่ลูก ไอ้ตูน ไอ้โอ พุ่นน่ะมาแล้ว โอ้ย ขี้ดื้อนี่โอ เข้ามาแล้ว
เบิ่ง
อะไรเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เลยเลย ห้วย เข้ามาติ บ่
อยู่ห้องนั้นน่ะ
อีหลาห้องไงวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เลย
ไป ห้องนี้ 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 ผูก ผูก
ตัดแกงในเผือกมันแซ่บเนาะ
แกงใส่เตาที่ยังมาเอาอันต้มให้มันเปื่อยๆ ก่อนนะ จะ
ต้องคือแซ่บ
จะจุ่มจุ่มจุ่ม จะจุ่มจุ่ม ดึง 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 จะดึง ดึง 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 จะดึง ดึง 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 ใช่ลูก ไอโอ ผู้ไหนไอโอมาแล้ว ไอโอ ไอโอ ผู้ ไอโอ ไอโอ
ให้ตรงนี้ได้เด้อ เดี๋ยวให้มาเด้อ
จะเห็นไอโอ ผู้ หึ โอ้ ไอโอไปแล้ว ไอโอไปแล้ว เฮ้ย สิกินมื้ออานี่ บ่ได้มีหยังเลยนี่นะ บ่ได้มีหยังเลยนี่ สิกินมื้อกันนี่ ว่าติ เฮ้ย โอ้ เย็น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  โอ้ย มีแฮงเด้ หนาวเด้เนาะลูกเนาะ หึ อีหล่าหนาวบ่ หนาวบ่ หึ แพงเด้ อันนี้ หึ วาสนาเอ้ย อันนี้ แพงเด้ แพงเด้ อันนี้ หึ แพงหลานน้อยเด้ อันนี้บ่ แพงหลานน้อยเด้ อันนี้ หึ หลานน้อยข่อยได้ อันนี้ หลานน้อยข่อยได้ อันนี้ บ่แม่นลูกข่อยได้ หลานข่อยได้เนาะ แต่แค่อีหล่าเห็นโทรศัพท์นี่ โทรศัพท์แม่จอยนี่ อยากจับ อยากจับ โทรศัพท์แม่จอยได้นี่นะ ป้าเห็นจับเอามือน้อยๆ นี่ ฮู้จักมาจับบ่ลูก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ จักมาจับ จักมาสิกดพุ่นน่ะ จักมาจับบ่ บ่ลูก อีหล่าฮู้จัก ฮู้จักเลยเหรอ อีหล่าฮู้จักมาจับนี่ อีหยัง อีหยัง ฮะ ฮะ อยากได้บ่ โอ้โห ดู ดูยังแดงๆ นะ ฮะ เอาซะ เอาสิ อีหล่าหิวบ่ลูกบ่ อีหล่าหิว ตุ้ม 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 ดึง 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 เหรอ ตู้ เอาให้ก็ได้ เอาให้ก็ได้ เอา จับเอานี่ เอา ใจ นี่ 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 เอ้ย ดิ้ง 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 ดิ้ง
ใส่ลูกใส่ โอ้ย ลืมยาเลย เบื่อเลย ไปเลย
เฮ้ย นี่แม่จอยนี่ดิ บ่ ย่างไปย่างมาอยู่บ่ แม่จอย อ้าว โอ้ย จะอ่อนเด้ <laughs> จะอ่อนเสียงห้องเด้
เอ้ย ฉัน
<laughs> ห้องแม่จอยเด้อ ผู้แม่จอยไปพู้นแหละ ห้องลูก เออ ห้องแม่จอยเด้อ ห้องแม่จอยดิ ห้องแม่จอยดิ ว้าย <laughs> ว้าย เดี๋ยวแม่ เฮ็ดท่าสั่งเลย ท่าเพิ่นเบิ่งนี่ แม่นบ่แม่เจ้านี่ หึ หึ แม่จอ
อยู่นำไผก็อยู่นะลูกเอ้ย
ผู้มีประจอย
ได้ยินอยู่บ่ชื่อนะ
ได้ยินน่ะเด้ ผู้มีประจอยว่ะ ว่าเลย เอ้ย บ่าวบุญพร้อมครอบครัว ว่าดกว่าจะนะ ฮู้แล้วว่าเฮ็ดหยัง ฮู้แล้วว่าเฮ็ดหยัง อีหล่าบ่ได้กินข้าวบ่ตอนเช้า
กินแล้ว แต่ยังทันอาบน้ำ
เฮ้ย อีหล่ากินแล้วบ่ ฮะ อีหล่ากินแล้ว อีหล่ากินแล้วบ่
เมื่อคืนนี่กินแล้วกะง่วงแล้วกะ
วันนี้แม่จ้อยกินหยังนี่ นี่ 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 นี่
เอานมให้ลูกกิน จับจับปะนอนไป
เฮ้ย แม่จ้อยกินหยัง เอ้ย อ๋อ โอ้ย หล่าอยากนอนบ่ลูก หล่ายังบ่ได้นอนจ้ะ
มื้อ หนึ่งมื้อ สองมื้อ สามมื้อ เหลืออีก 3 มื้อ มันสิเบิด
เฮ็ดไปซื่อดอก มันบ่นอนดอก เฮ็ดสินะ ฮู้อยู่ เฮ็ดพอบ่ให้มันไห้
เห็นพ่อมีแต่ไห้เลย จักเป็นหยัง
จังคนหน่อย จังก็ได้ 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 จัง นอน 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 นอน
มื้อนี้วันพระใหญ่ กินมื้อนั้นเนาะ
นอน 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 นอน
มันที่บ่ตกว่ะ
อะไร
เงินไป
ว่าติเหรอ
มันบ่ได้ออกเลย
บ่ หลายมื้อแล้ว
มันบ่ออก มันเบิ่งเราเช็คเรา มันบ่ตก
โอ้ ซื้อใหม่เลย
ดีใจเว้ย ได้ของใหม่
บ่ได้
นึกว่าดีใจได้ของใหม่นะ
บ่ได้มีหยังแจ้ง มีแต่การโอนออกกันแล้ว เนี่ยอยู่
เอามันเป็นหยังคือหลายมื้อแท้ อีหยังลูก โอ้ย หลายนอนนะ โอ้ย แพง แพง บ่เครียด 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 ขอโทษ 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 โอ้ย
ขอโทษ ให้ลูก ให้
ขอโทษ ขอโทษ นอน นอน นอนเถอะ นอนเถอะ โอ้ โอ้
ไปอาบน้ำมาลูกไป แม่กำลังต้มน้ กาคือเก่า
โอ้
เอาไปดูของอากูลูกนะ
อาแพง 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 โอ้ย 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 แพง
ดึงตัวของแม่ตู้ใส่เลย ดึงตัวของอา
โอ้ย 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 อีหล่าตกใจนะ อีหล่าตกใจนะ โอ้ย อาแพง อันนี้ โอ้ย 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 โอ้ย
เครียดแท้ลูกนะ
โอ้ ขอโทษ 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 โอ้ ขอโทษ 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 แพง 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 อ่ะ โอ้ย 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 แพง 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 อ่ะ แพง แพง อ่ะ แพง อ่ะ แพง อ่ะ แพง เข้าใจ อ่ะ แพง อ่ะ แพง อ่ะ แพง
ล่ะ เอาซื้อ เอาของใหม่ไปซักให้เอื้อยพุ้นล่ะ
ใช้น้ำตานะ บ่เฮ้ย
ของใหม่ในห้องนะ
อ่ะ แพง โอ้ย อีหล่า
โซ่กับกระโปรง
อีหล่าตกใจบ่ลูกบ่ แพงคือเก่า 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 โอ้ย แพงแฮง อันแพงแฮงเนาะลูก ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ไม่ได้มีน้ำตา
ตะตึงตึงตะตึงตึง
แน่มันแต่แม่
โอ้ย จะไปยุ่งไม่จอย อ่ะ ไม่จอย ไม่จอย อ่ะ สบายดี